มาแล้วครับพี่น้อง ปูยั่วๆนะจ๊ะน้ำจิ้มแซ่บๆนะเราดูหอยเราเต็มๆเลยครับนี่อืมอู้
อ๋อทะเลเหมือนกัน
นี่
นี่
โอ้นี่ตัวเดียวนะเธอกินสามคำแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึง เธอกินสามคำไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
สุดไตจนวินาทีสุดท้าย
ไม่เคยกินอาหารทะเลอร่อยเท่าวันนี้มาก่อนเลยหรือว่าเพิ่งกินน้ำกระท่อมมา
<laughs> ดูหน้าลูกเด็กกัน อ่าสวัสดีคะ
สวัสดีค่รับสวัสดีครับมาถึงแล้วครับพี่น้อง จังหวัดที่เธอพูดมาทั้ง
จังหวัด <laughs>
ตั้งแต่อยู่ราชลีมาแล้วอ่ะ
ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ พอมาถึงสุราษฎร์จะพูดชุมพรอีกแล้ว <laughs>
สุราษฎร์ธานี ครับตอนนี้เราอยู่ตรงปากน้ำสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
ก็จะพิสูจน์กันละ หอยแมงภู่
กับปูกระเทย
กับ ปูกระเทยยายคุณยายบอก มันคนเกาหลีคนญี่ปุ่นชอบกินกันมาก
ค่ะคนจีนก็ชอบ
เดี๋ยวเราจะจัดกันตรงนี้เลยนี่นี่ โชว์หม้อใหม่แล้วหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อ่า
จัดออกมาเลยค่ะลุงเด่น
โอ้ หอยแมงภู่โลเท่าไหร่นะ
นี่กิโลยี่สิบห้าบาทค่ะ
เดี๋ยวให้ดูก่อน ใจเย็นๆให้น้องหอยหอยแมงภู่กิโลซาวห้า
เยั่วยั่วเยั่วๆพี่จิ๋วหน่อย
เอาไปดองน้ำปลาได้ไหมเนี่ย
<laughs> นะ
เธอดู
นี่นี่นี่
กิโลสามร้อย แล้วเขาบอกว่ามันเป็นต้องเป็นปูกระเทย
ระวังหนีบมืออีกเด้อ
นี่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 มันเขาบอกมัน
ดูตรงไหนนะคะลุงเด่นนี่
นี่เขาดูดูนี่แล้วก็ดูตรงนี้มันค้ำๆ ไอ้ไอ้ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวนี้ตัวผู้นะแต่มันมันหนักผมก็เลยเอาแต่คุณคุณยายเขาบอกให้ซื้อตัวเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นนี่นี่
นี่นี่นี่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้จะแหลมแหลม
แหลมแหลมเป็นตัวตัวตัวเมีย
เขาบอกว่ามันมันจะเยอะ
นะดูดิดูท้องเลยมันปูดมันแบบคนเหมือนคนท้องเลยอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
อืม
เอาเรานึ่งสักกิโลนึงเนาะ
ได้ เอาอิ่มว่าแหละ นี่ซื้อมาสองโลห้าร้อยบาท
ค่ะ ห้าร้อยบาท
อันนี้ โลยี่สิบห้าบาท
ห้าสิบบาท
ต่อ ฮะอ่า แล้วก็เราซื้ออะไรเมื่อกี้
หม้อค่ะ หม้อ
แพมแพมแพม
วันนี้จะได้
ทุกอย่างก็ถูก
<laughs>
แต่อันเนี้ย แพง สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
แต่เราก็ได้ใช้หลายงานอยู่มั้ง
อันรถเรามีที่เก็บครับเดี๋ยวเรายัดเข้าใต้ใต้ ใต้ท้องรถตรงนั้น นี่ พี่น้อง นึ่งหอยนึ่งปูตามน้ำจิ้มซีฟู้ด เมื่อกี้เห็นพี่เขานั่นแหละผู้ชายเดินนั่นแหละ
หา หาปูค่ะเมื่อกี้
เขาหาปูทะเลครับ
เราเดินไปหาก่อนไหม
โอ้มันจะร้อนนะเดี๋ยวต้องใส่หมวกใส่แว่นก่อนนะแล้วก็แล้วมีสังเกตดีๆมีคนตีเบ็ด เหยื่อปลอมอยู่กลางน้ำมันเหมือนผมไปซื้อมาเมื่อกี้นี่
อืม
เดี๋ยวให้ดูหน่อย นี่
ของเล่น
ของดีต้องเอามาโชว์
ของเล่น แต่ไม่รู้จะได้ใช้งานหรือเปล่า
เขาใส่หมวกกันนะแดดแรงมากเลย
ได้ค่ะ โอ้โห
นี่นี่นี่
มันคืออะไร
ถูกถูกด้วย เหยื่อเหยื่อหมึก
อ๋ออันนี้ล่อหมึก
ล่อหมึก นี่ก็ล่อหมึก อันนี้อันนี้ที่พี่เขากำลังตีอยู่คือตัวนี้ไปดูเขาทำล่อปลาร้อยสามสิบ
ล่อปลาใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นหมึกเล็กนี่
ไม่ใช่หมึกอันนี้เป็นปลาปลาปลาอย่างนั้นแหละที่เขากำลังเยอะล่ออยู่เนี่ยเขายืนแล้วเขาก็ยืนยืนอยู่ในน้ำแล้วเขาก็ตีล่อ
ปลาเหรอ
นี่ลงทุนพอสมควร ลงทุนพอสมควร กับข้าวเต็มตู้เย็นตอนนี้ลบยี่สิบองศา เอาอะไรอีกเตาแก๊ส เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามานึ่งตรงนี้เลย
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวน้องไฟช่วยลุงเด่นเตรียมของก่อนดีกว่า
เอาพริกเอากระเทียมมาตำน้ำจิ้มกันกินกันครับพี่น้องนึ่งปูกินนี่เลย
ค่ะ จ้ะ
พี่น้องเดี๋ยวเราก็จะ ล้างหอยล้างปูกันปูเรียบล้างมาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกเป็นปู ปูตัวนี้จะมันมันเต็มท้องนะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะ
กลัวมันหนีบมือ
เตรียมเตรียม
กลัวมันหนีบมือเหมือนลุงเด่น
คือ โอ้ยมันหนีมือบอกบอกไว้เลยเล็บยังไม่หายเลยครับเนี่ย
ช้ำเลยเนาะ
นี่เดี๋ยวปิดฝาไว้รอเลยไม่ต้องปิดก็ได้เดี๋ยวเรานึ่งเลยนี่ชุบ แล้วก็เอาหอยเรามาล้างอีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ ล้างหอยก่อน
ตัวใหญ่มาก
ที่จริง ที่จริงเราเอานี้ออกเลยก็ได้นะ
เนี่ยผมก็ดึงออกอย่างนี้แหละดู
อุ้ยแต่มันแน่นจังเลยเนาะ
กิโลยี่สิบห้าบาทถ้าดูคลิปก่อนหน้าจะเห็นแล้วจะตกใจ <laughs> แล้วมันหนักมากบ้านเราไม่หนักอย่างนี้นะท่านดูดิ
ที่จริงแล้ว มัน
เดี๋ยวล้างล้างทีนึง ล้างล้างแล้วดึงมาใส่นี่เดี๋ยวเราจะนึ่ง ให้น้องฝ้ายตำน้ำจิ้มซีฟู้ดขนพริกมะนาวจากสวนยายทันนะครับ นี่ นี่ล้างน้ำทะเลไม่ใช่น้ำทะเลนะน้ำจากอุทยาน
น้ำอุจจาระบานมันก็อาจจะสีนี่หน่อย
มาจาก เออเอามาจากอุทยานครับก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยพี่น้อง อ่าสายแคมปิ้งครับมา กินข้าว นี่แหละอยากกินอะไรก็คือเราเป็นรถ camper van เราอยากกินอะไรแล้วก็จัดได้ทุกที่ที่เราอยากกินที่เราอยากจอดครับ คืออยากกินปูนี่แหละแล้วก็กินหอย
ก็อาจเดี๋ยวเราเอาไอ้ไอ้ที่ล้างถ้วยมา
ตัวใหญ่แล้ว แก๊สตัวนี้ไวมากนะครับ ไวเท่ากับแก๊สบ้านเลยแหละแป๊บเดียวแล้วก็เอา ปู หนึ่งอาจจะไม่ตัวใหญ่นะครับแต่เขามีสองไซส์เขามีตัวเล็กร้อยห้าสิบบาทเอง ถ้าตัวนี้สามร้อยนะครับซื้อสองโล เขาบอก เอาไปเลยห้าร้อยนะก็ซื้อมาสองโลครับแต่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะ แล้วเขาบอกเวลาซื้อก็ให้กดตรงนี้โอ้ยนี่มันโบจริงอะ นี่มันอ่อนจริงเขาบอกให้กดดูตรงนี้ถ้ามันแข็งๆเนี่ยอันนี้มันอ่อนจริงครับนี่นี่นี่ผมเลือกเองแต่ที่ตัวที่เขาเลือกให้เขาบอกให้เลือกอย่างนี้ให้กดตรงนี้ แข็งโอ้ยแข็งเป๊กเลยครับเนี่ยตรงนี้เนื้อจะแน่นนะครับ ไอ้ที่เราเลือกเองเมื่อกี้นี่เขาบอกให้กดตรงนี้ นี่แข็งแข็งไงครับถ้าไอ้ถ้าในตัวไหนกดแล้วมันมันโบโบเนี่ยคือมันไม่มีเนื้อมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเงี้ยเงี้ยเห็นไหม
มันมีแต่น้อย
มีเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่อนๆนี่เขาบอกมาครับ
อืม
นี่มาดูหอยเรา
สองแล้วนะ
อืม นี่ เดี๋ยวเอาใบตะไคร้เอาอะไรมันนึ่งๆด้วยจริงๆต้องมีโหระพาครับแล้วก็เดี๋ยวให้ผู้จัดการส่วนตัวเขาตำน้ำจิ้มให้กิน
น้ำจากจากไอ้นี่มันจะออกมาเองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราเอาตะไคร้พวกนี้แหละ ตะไคร้นี่ใส่ตู้เย็นมา เอาตะไคร้นี่แหละ จริงๆเขาจะใส่หอยใบหอยใบโหระพา ของเราใส่นี่
เราลืมลืมซื้อเนาะ
ลืมไป ไปเจอหอยใหญ่ก็เลย คิดถึงแต่หอยไม่ได้คิดถึงใส่ใบมะกรูดหน่อย
อุ้ยมะนาวยายทันก็เก็บได้หลายวันอยู่เนาะ
เก็บได้เป็นครึ่งเดือนนะเธอเอาเธอปิดแก๊สแล้วเหรอ
อะไรนะ ยังไม่ได้เปิดนะ
อ๋อ
อ่ะใส่ใส่ผงปรุงรสหน่อย
น้ำมันไหน แล้วก็ ใส่น้ำพอคลุกคลิกครับ เราจะโอบเอาเราจะไม่ นึ่ง เราจะโอบเอา นี่ได้กินพร้อมกันเลยปูก็ได้ที่ละ ปูก็เดือดละ ลมอาจจะแรงหน่อยเพราะอยู่ริมเลแต่แต่เตาอันนี้ใช้กับริมทะเลดีมาก หอยสะใจมากกินไม่หมดแล้วเนี่ยหอย หนักมากเลยอ่ะ โอ้ล่วงพี่น้องเหย โอ้ โอ้ล่วงอีกแล้วใหญ่ ใหญ่มาก
มันล้น
มันล้น เอาเอาฟิตไปไหม
เยอะไปไหมอย่างนี้ใช่ไหม
จะกินได้หมด
เนาะ ก็เอาสักครึ่งก่อนก็ได้ค่ะลุงเด่นเราสองคนเนาะ
เออ กิโลยี่สิบห้าบาท
หาได้ที่ไหนอีก
แล้วแล้วสดมากแบบขึ้นมาจาก อันนี้เลยอ่ะ เอาน้ำไหม
ไม่มีแดดนะนะลุงเด่น
น้ำแร่อันนี้ แวะข้างทางมีตลอดสายเลยน้ำท่อม
น้ำท่อมน้ำท่อม
ไหนเขาบอกเราสู้แดด แช่เย็นๆนี้กินแรกๆเหมือนก็เหมือนจะแบบขมเป็นเฟื่อนแต่ว่ากินไปกินมาใช้ได้นะ กินครั้งแรกนะเนี่ย แต่ว่าไปกินกับโตโต้ที่ นั่นมันมันออกจากหวานหวานหน่อยอันนี้ไม่มีหวานแล้วอันนี้แบบ คือประมาณว่าเอาใบมันเยอะๆต้มแล้วก็มาเป็นอย่างนี้เลย
โอ้พริกขี้หนูนี่มันเผ็ดจริงๆเนาะทำน้ำจิ้มเนาะ
นะใส่น้ำปลาเวียดนามเข้าไป ว่านี่อร่อยว่ะ เริ่มติดใจแล้วเว้ย เดี๋ยวคืนนี้รู้
เดี๋ยวก็รู้
จะม่วน หรือจะไม่ม่วน
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวเธอก็บ่นทั้งคืน อ้ายบ่ได้นอน
มากินทำแล้วเนอะ มากินทำแล้วเนอะแล้วมาใส่น้ำตาลปี๊บอ่ะน้ำตาลทรายด้วยดิน้ำตาลมะพร้าวน่ะจะอร่อย
ทำไมเนี่ยบอกว่าไม่ใส่น้ำ
ก็ใส่น้ำหน่อยนึง เองสดๆครับก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวเรามันสุกมา
พอไหมแค่นี้พอไหมลุงเด่น
เอาเอาเอาเต็ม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 ล้นล้นเผื่อมันอร่อย อีกอีกนิดนึง เอาเต็มเต็มหิวเหมือนกันนะเนี่ยอ่าปิดเลยทีนี้ โอบไว้ครับ
อันนี้เลยนะ
อ่า เอออันนี้
อืม
เตาโล้ลุงเด่น
ทำได้หลายอย่าง
ทำได้หลายอย่างครับล้างให้สะอาดแล้วอันนี้ก็มันโดนความร้อนใส่ถ่านครับเอาย่างเข้าท่ามากนี่ก็ปิดไว้ ปูเราก็
ปูได้หรือยังโอ้โห โอ้โห
ว้าวแต่ต้องอันนี้ต้องนานหน่อยครับเพราะว่าปูมันเป็นปูนี่
นี่เราก็จะ
ที่เหลือ
เดี๋ยวตอนเย็นถ้าต้มยำหรือผัดกะเพราก็ได้ลุงเด่น
ต้มยำ มีหมึกมีหมึกอยู่ เดี๋ยวล้างให้สะอาดหน่อยเราแกะมาแล้วเราเอาทำต้มยำทะเลรวมมีหมึกมีปลาเก๋า
โอ้โห
มีปลาโฉมงาม
มีปู มีปู
มีปูเนื้อปูไข่มีนะปูไข่ก็มีอีกโลนึงนะ
ค่ะ
และปูนี่อีกโลนึง
ค่ะเออน่าน่าน่าอร่อยแล้วก็
ปูไข่ตัวนั้นเราซื้อมารอบก่อน
หุงข้าว
หุงข้าวอืม แต่ว่าจะนอนไหนคืนนี้เราผมว่าจะไปนอนตรงท่าเรือนะครับที่ว่าจะข้ามไปเกาะสุเกาะสมุยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดมันไม่มันไม่มันร้อนนะ น้ำจิ้มน้ำไฟก็ เรียบร้อยพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง น่าจะสุกแล้วนะ
ปู ปูน่าจะได้แล้วนะลุงเด่น
โอ้
นี่ โอ้
ปูได้แล้วครับปูได้แล้ว
<laughs>
กระทะไปบังไฟโอ้น่ากินอ่ะ
สีเหลือง เสือสีออกเหลืองๆส้มๆเนาะ
ร้อน
อืม ไข่มันไอ้นั่นอ่ะลุงเด่นมันปูนออกมาแล้วน่ะ
นี่ อืมมันมันมันเนี่ยคนเขาว่าหรือเปล่าแล้วไอ้ไอ้ตรงนี้มันสุกมันเดือดช้าว่ะ
เตาตรงนี้มันไม่ค่อยไอ้นี่นะ
เตาเตาตรงนี้มันไม่อบมัน มันโดน
ระวังร้อนนะ
ร้อนมากเลยนะเนี่ย
โอ
เห็นไหม้
มันไม่ไอ้นี่เลยเนาะ
ฮะ
เอาใส่ตรงนี้ดีกว่า
โอ้มันก็สุกแล้วเนี่ยสุกแล้วนี่ ง่ายหมดแล้วเนี่ย
จริงเหรอ แต่มันก็ใสๆอยู่นะลุงเด่น
โอ้ดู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  มันสดมันสีอย่างนี้แหละมันไม่ได้สีแดงขนาดนั้น
น้องลุงเด่นลองชิมดูก่อน
ชิมดูชิมดู
มันได้แล้ว
มันสุกแล้วสุกแล้วครับ น่าจะหวานดีนักแลเลยนะเนี่ย อุ้ยร่วง เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บให้เธอมาดูใกล้ๆหน่อย
ค่ะ
อืมดู นี่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราตำเอง นี่น้ำจิ้มเวียดนามโรงเรียนยังติดใจเมื่อวานอยู่ นี่ดึงดึงน้ำมันออกกันนะ
จ้ะ
ว้าว
อู้ น้ำจิ้มวันนี้เผ็ดหน่อยนะ
อืม
หวานมากเลยใช่ไหม
ป้าโถ ที่สุดของที่สุด อืม
นึ่งอีกไหมหรือว่า
นึกอยู่นะ กินอย่างกับร้านอาหารพี่น้องดู กินอย่างกับร้านอาหารเฮ้ยใช้ได้นะใส่ใบตะไคร้กับใบมะกรูดเข้าไป
มันใหญ่มากเลยลุงเด่นดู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 โอ
ดู
้
นี่กิโลยี่สิบห้าบาท มาถึง
มันไม่เล็กนะ <laughs>
อืมเดี๋ยวจับดู
โอ้จุใจจุใจ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องไม่ต้องน้ำจิ้มเลยเดี๋ยวชิมดูก่อนไม่ต้องน้ำจิ้มเลย อืม น้ำบอกเต็มคำ
อืมเป็นไงล่ะ
ไม่ต้องน้ำจิ้ม
ยั่วๆจ้า
เอาคำหนึ่งก็ได้
<laughs> อีกครั้งหนึ่งก็ได้อะยั่วๆจ้าอ่ะ ลุงเด่น
อืม ปึ๊ดมือรูดปึ๊ด
อ่ะบอก เอฟ ซี มาทานด้วยหน่อยเร็ว
มาเลยครับ เอฟ ซี เอฟ ซี โรงเรียนตามไปซื้อได้เลยนะที่รีวิวให้ตอนรอบหน้า ก่อนจะลงใต้แวะก่อน
ค่ะ
ทุ่งคาตำบลทุ่งคา อือ
เอาแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว กินได้เลย
โอเคนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงจ้ะ
ตั้งกล้องเลย มาแล้วครับพี่น้องปูยั่วๆนะจ๊ะน้ำจิ้มแซ่บๆนะแล้วดูหอยเรา เต็มๆเลยครับนี่อืมดู
โอ้
ชวนลองแกะเดี๋ยวเอาเอาตัวไหนทางหนังลองแกะดูชวน
นี่นี่เอาไหม
ตัวนั้นเออตัวนั้นก็ได้ตัวนี้ก็หนังหมดนะ เขาบอกมันจะมันมันจะมันจริงหรือเปล่าโอ้พี่เขากำลังจัดหนักจัดเต็มอยู่ครับ
โอ
เขาบอกค้นอันนี้จะสั่งชอบสั่งกินมันจะเป็นอย่างนี้เหรอครับโอ้น่ากินเนาะ
มันมันจะขาวๆใช่ไหมคะ
อืมก็เหมือนกับปูไข่คล้ายๆเลยเนาะ
ค่ะ
แต่มันเป็นมันมันยังไม่ไข่
นี่มัน มันมันเยอะมากเลย
มันเตรียมมันเตรียมจะไข่เขาบอกกินกับข้าวสวยอะไรอย่างเงี้ย แกะดูอีกสักตัวดิ
นี่เราจะได้ไปเอาช้อนมาหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวแกะแกะนั้นตัวตัวนี้ดูหน่อยดิ
ค่ะ ตัวนี้ก็หนักเนาะ
อืม หนักทุกตัว
ว้า
โอ
ว
้
ต้องกลับไปซื้ออีกค่ะ
กำลังนี่อือ
อืมเอาอีกไหม
เอาอีกตัวนึงโชว์โชว์
อันนี้ลองลองดูว่าปูที่ลุงเด่นเลือกอ่ะมันจะเป็นยังไง
ตัวผู้ตัวผู้
อ่ะ
อ่า
มันจะมันอย่างนี้ไหม เราจะได้พิสูจน์กันว่า
เออวันหลังเราไปซื้อเราจะได้รู้
อืมมันจะไม่เหลือง
อืม มันมันจะน้อยกว่าหน่อย มันมันจะน้อยกว่าหน่อยแต่มันเป็นปูเนื้อไงนี่เนื้อเนื้อเยอะเนื้อจะเยอะเอาแกะอีกถ้าเราจะกินหมดนี่แหละ
มันจะไม่มีมันเหลือง ค่ะ แต่ว่า เราจะเห็นหมดแล้วใช่ไหม
แกะแกะแกะโชว์อีกนี่
อืม ไหนอันไหนกระเทยอันนี้กระเทย
เออนั่นแหละ
อุ้ยแต่มันก็แน่นแน่นมากเลยเนาะ
อือ แน่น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 มาก ช้าๆนะช้าๆนะ โอ้
โอ
โหดู
้
นี่ครับเมื่อเขาบอกคนเกาหลีคนไต้หวันมานี่ชอบสั่งกินอย่างนี้เลย
แล้วพี่ ป้าเขาบอกว่า
อืม
จะชอบไปคลุกกับข้าว
อ่า
นี่แหละปูที่เขาชอบเอาไปคลุกกับข้าว
อ่าอันเธอลองกินหอยหน่อยไหม
หอยนี่เหรอคะ
อ่าเอาลูกใหญ่มาโชว์หน่อย
ใหญ่ๆ
หวานมาก บอกมาเลยว่าหวานมาก ถูกไหมอันนั้น
เอาอัน
เออเนี่ยอันนี้ตรงนี้ ดู โอ้โห ถ้าดึงออกนะถ้าเราเธอกินเฉยๆก็ได้ แบบไม่ต้อง แบบว่าไม่ต้องจิ้มอ่ะ เนี่ย เออ ดู
นี่
กินอาหารทะเลมันต้องกินอย่างนี้ครับพี่น้องกินอาหารทะเลมันต้องเน้นต้องกินแบบนี้
มาเลยจ้า เอฟ ซี ค่ะ
อืม
อืม
<laughs> ไม่เหมือนกับวันที่เราไปกินนะ คนละอย่างกันนะ
ยอดมากเลย
เออ ฟินคนละแบบเอาตัวนึงก็ได้ตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวใหญ่ๆนี่
อื ม ถึงว่าลุงเด่น
เดี๋ยวออกมานึ่งหมดเลยนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่อืม
นะ
เออ
อันนี้ลองจิ้มจิ้มดู
จิ้มเลย ลองใส่น้ำจิ้มดู อืม
สุดยอดเต็มปากเต็มคำเลย
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องแล้วให้ให้น้องผู้จัดการเขาชิมดู
ขอมันๆหน่อย
เป็นมันปูครับนี่
นี่ค่ะ
เนี่ย
วู
สองโลห้าร้อยครับพี่น้องดู
เยอะมาก ป้าทำ
<laughs>
ติดใจเลยเนี่ย อย่ากลับไปหาป้าคนนั้นอีกเลย
แม่
ดูมันไม่ได้น้อยนะลุงเด่น
ฮะ โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้เอามาครึ่งเดียวเองนะเดี๋ยวดูช้าๆแป๊บนึงนี่อีกนี่ใช่หมดเลยเหรอนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ยังยังเหลือไหนอีกเต็มเลยนะ
ข้างในอยู่นะ
โอ้ คนไต้หวันนี่เขาก็เก่งนะในเรื่องการหากิน
อื
อืมเอาอีกทีอีกทีนี่
ม <laughs>
เจ๊จิ๋วยังไงเจ๊จิ๋ว
โอ้ ย
เจ๊จิ๋วไม่ได้เหมารถมาเลยเนี่ย
นี่ต้องซื้อไปฝากพี่จิ๋วแน่นอนเลยเนี่ย
อืม
ซื้อไปฝากน้าเล่
เออ
เพราะว่าครอบครัวน้าเล่ก็ชอบกินทะเลเหมือนกัน
เออ
นี่
โอ้นี่ตัวเดียวนะเธอกินสามคำแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึง เธอกินสามคำไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เออนะ อืม
เหมาสักสามพันกลับบ้านให้ดอยหลวงด้วย
เกิดมาเห็นจะใส่อะไรไปไม่มีที่ใส่แล้ว
ใส่ลายกองโฟมเอาไปจริงๆอะเนี่ย
เออ แต่วันไปซื้อมันอาจจะไม่มีเจออย่างนี้แล้วนะ
มีต้องมี <laughs> ต้องมีนะ
เออ ครับไปเดี๋ยวตั้งกล้องกินด้วยกันพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ๋ยมามามา มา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 
ร้อนยังไงก็
ไม่ต้องกินข้าว
ร้อนยังไงก็ทนเนาะ
อืม
มันอร่อย
อันนี้ใส่เปลือกมัน มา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 
เด่นติดใจหอย
จิ้มน้ำจิ้มเวียดนามดูหน่อยสิ มีประตูโดเรมอนไหม
<laughs> ย้อนเรา
เปิดปุ๊บ เปิดประตูปุ๊บมายายายเอ้ยขึ้นรถมาเปิดข้ามประตูมาป่ะยายเอ้ยเลยยายท่านข้ามประตูมา
อืม นาเล่อะ
อืม
มาทุกคนเลยนะ
โอ้
มาค่ะ เอฟ ซี
มาเด้อมาเด้อ
มาย้อนประตูกับลุงเด่น
อืม
ใหญ่วะ
เต็มคำ หวาน
ไม่เคยกินกับข้าวเรายิ้มไปสิเนาะ
อืม
<laughs>
สมใจการเดินทางมาได้รอบนี้เนี่ย เราประหยัดค่าโรงแรมแต่เราได้ก็ขึ้นได้กินของกินเพิ่มขึ้นนะเนี่ย
อืม
เต็มจอนเลยพอ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำไฟเข้าไป
อืมปูไหมื
อ ม
อืม เอาข้าวเหนียวมายัดเหมือนนั่นว่าจริงๆอ่ะ
มันเต็มเลยเนาะ
นี่นี่นี่ที่มันแน่นๆอ่ะไข่มันเยอะลุงเด่น
มันกำลังจะไข่
เราไปเราต้องตั้งใจเลือกแบบให้มันตัวแน่นๆ
อืมมัน
คุณ
ตัวตัวเมื่อกี้น้องฝ้ายตักได้สามช้อนอ่ะ
อืมหลายครั้งนี่นี่ตัวนี้แหละ
อืมอยู่ นะครับ อืม
ผิดแต่ว่าหลังจากนี้ก็คือกิน กินส่วนอย่างเงี้ย น้องไฟกินไม่เป็น
ดูดเอาเธอหักครึ่งแล้วเธอดูดสิ มันจะหลุดออกมาหมดเลย
จริงอ่ะ
แกะอย่างนี้ ไม่แพงนะ
ไม่แพง
สองโลห้าร้อยครับอันนี้เรากินแค่โลเดียว สองร้อยห้าสิบ
คิดฮอด พ่ออีแม่ได้วะ
โอ้ นี่ดู
อยากให้พ่อกับแม่มานั่งกินอย่างนี้ด้วยเนาะ
ก็เปิดประตูโดเรมอนไปนะ อืม หวานจริง แต่คงมีมีฝากอยู่นะครับในตู้เย็นนี่ก็
มีปูไข่อยู่ตรงนั้นอีกโลนึง
ไข่ ทุกวันนี้ไข่เต็มท้องเลย
แล้วก็ ค่ะปลาหมึกอีก
หมึก
ที่เราซื้อมา
หมึกก็พันหนึ่งอ่ะซื้อมาน่ะ
ค่ะ ก็ทยอยทยอยซื้อไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้กำลังคิดหนักอยู่ว่า ถ้าเราจะซื้อกลับบ้านเยอะๆเนี่ย เราต้องใส่กล่องโฟมแล้วเราจะนอนกันที่ไหนอ่ะ
ถ้าซื้อได้แต่ว่ามันต้องกลับเลยมันจะแวะไหนไม่ได้
เราส่งไปไหมเรายอมยอมเสียค่าส่งไหม
ก็ก็ได้ส่งถ้าส่งไปก็ได้
เนาะ ลังนี้ส่งไปที่ดอยหลวงลังนี้ส่งล่องหวาย
อืม
อะไรเงี้ย
ส่งวันเดียวก็ถึงแล้ว
ค่ะ อยากให้เขาได้กินอร่อยอร่อยเหมือนเรา
เมื่อกี้ตรงนี้มันมีคนส่งด้วยใช่ไหม ตรงเนี้ย ที่พี่บอกเมื่อกี้อะ กล่องโฟมเต็มหน้าร้านเขาอะ
แต่สตอปีนี้ยาเอ้ย <laughs> แพงโคตร
เดี๋ยวมันยังไม่ถึงนี่จริง
เดี๋ยว
โอ้ยเอ้ยก็กินบ่อยซื้อให้ตลอด
ยาเอ้ยชอบกินสตอ
อืมเนื้อ อืม
ลุงทิน
ไป
อยากให้เธอกินตรงนี้
ไปถึงบ้านเรานี่มันฝ่อนะเราเลือกไปเป็นไม่เคยซื้อกินทีเดียวอ่ะ ไปซื้อกินเอามันนิ่งมีทักอย่างเลย
แล้วก็วันนี้ขอบคุณ ร้านคุณต้าที่สอนให้เราดูปูเนาะเพราะงั้นเราก็จะไม่รู้เลยว่าเวลาหาซื้อปูต้องซื้อยังไง
อืม
เราเห็นตัวไหนใหญ่ๆที่เราเอาใหญ่ไว้ก่อน
อืมเนื้อ
อืม
อืม
ข้างๆก็ทดสอบ
<laughs>
<laughs> สงสัยตอนเย็นๆเขาจะไปปาร์ตี้อะไรกันหรือเปล่า
น้ำจิ้มอร่อยมากเก็บไว้ด้วยนะ คือการเดินทางของผมเนี่ยผมชอบสไตล์แบบนี้นะครับไม่ใช่ว่า
ไม่ไปกินร้านอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม คือได้กินแบบเต็มอิ่ม แล้วก็ฝีมือเราเองด้วยได้ร้านอาหารเราก็อยากไปนะเราก็ต้องแวะแวะบ้างเป็นบางที่อย่างอย่างเมื่อกี้คลิปก่อนหน้า ร้านอะไรตุ๊กตาอะไรนะ
หืม
ร้าน อะไร
ที่ไหน
ที่
ร้านยิ้มเหรอคะ
เออร้านยิ้มยิ้มเนี่ยก็น่าแวะนะแต่ว่าเราอิ่มมากอยู่ครับ เพิ่งกินข้าวมา อืม
อืม
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำไม่พอนะ แล้วเวลาเรากินของสดๆเนี้ยมันมัน
อืม คนละหวานหวานคนละอย่างเนาะ
มันคนละอย่าง มันคนละอย่าง พูดอะ น้อยใหญ่ๆอ่ะอ่ะ
หวาน
อันนี้ อันนี้มันก็อร่อยนะลุงเด่นเนี่ย
เหมาะ อ่า
อืม
อร่อย
เพลงกับ
อร่อยจนหยุดไม่อยู่ครับ
เพลงกับมายั่วอุบาทเนาะ
อืม
แล้วสิบ่ไปไสได้บาทนี้
อืม
อืม
อืม ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยครับ
อันนี้ว่าอร่อยมากนะหนึบหนับ
มันต้องมาหลังมาต้องเอารถกระบะมาแล้วก็เอาถังสองร้อยลิตร <laughs> ถังสีน้ำเงินที่เขาเอาใส่น้ำแข็งอ่ะ
เนี่ยนี่ลุงเด่นเลือกอย่างนี้ ลุงเด่นเลือกเพราะว่ามันใหญ่
อืม
มันก็ไม่มีอะไร
นะมันจะโบโบใช่ไหม
ใช่
เออจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้มันจะโบครับตอนนั้นผมเป็นคนเลือกเอง
อย่างนี้เราไม่เอาละ ถ้าอย่างนี้ดูป้าเขาเลือกให้
เนาะ
มันจะเป็นยังไง
อืม
โง่
นั่นแหละ
นี่ต้องเชื่อป้า
เดี๋ยวกลับไปไปหาป้าอยู่
อ่ะลุงเด่นให้ชิมนี่เธอได้กินเยอะแน่นอนเลย
โอ้หนักเลยครับเนี่ย
ต้องไม่เชื่อป้าเขา
ดู
ป้าอัธยาศัยดีแล้วก็น่ารักด้วย
ดู อันนี้ถ้ามีข้าวเหนียวนะหรือมีข้าวสวยนะ
ข้าวสวย
ก็ตักกินอย่างนี้ก็คือราดข้าวก็ อืม
ฟินไหมล่ะ
ไม่อยากจะลืมเข้าไปอ่ะ
มันใช่ไหม
อยากจะอยากจะเก็บไว้ก่อน สุดยอดครับมาทะเลทริปนี้ สมใจอยากไม่ได้มาหลายปี
แล้วปูที่ที่ที่เมืองลาวที่เธอกินมันมันมันอย่างนี้ไหม หรือว่าอร่อยกว่านี้
อร่อยอย่างเงี้ยอร่อยอย่างเงี้ย
สู้ตายจนวินาทีสุดท้าย
ไม่เคยกินอาหารทะเลอร่อยเท่าวันนี้มาก่อนเลยหรือว่าผมกินน้ำกระท่อมมา
<laughs> ดูหน้าลุงเด่นกัน
ฟินมากพี่น้อง
ถ้าถ้าเหงื่อขนาดนี้นี่ลุงเด่นนี่อยู่ไม่ได้นะ
หนีแล้วใช่ไหม
ปกติ
ปกติต้องหนีก่อนคนอื่นนะร้อนอย่างนี้นะ อันนี้กินข้าวตากแดดเลยอ่ะ
<laughs>
หวานมาก
พูดอะ ไม่ให้เหลือสักชิ้นเลยนะน่ะ
อืม
บ้างนะ
หอย
ว่า
หอยไม่เหรอเนี่ยดูขยาย
<laughs> โอ
ดูดูเลยดูเนี่ย
้คักคักคัก
ดูมันมันดิ
คักคักคุณนะ จะให้หนีไปไหนใช่ไหม
อืม
อร่อยอย่างนี้
ที่สุดละ ตั้งแต่ มาใต้เนี่ยวันอื่นก็อร่อยมากนะแต่แต่วันนี้ จังหวะมันได้ยังไงไม่รู้แล้วก็ หอยเนี่ยหอยนี่เครดิตดีมากเลย
เออ
ปูก็อร่อย
เออสงสัยเป็นเพราะไอ้นั่นด้วยหรือเปล่า
น้ำท่อมเหรอ
ใช่
ไม่น่าจะใช่อ่ะ
เพราะว่าวันนี้น้องฝ้ายทำไมร้อนมากเลยอยากกลับอยากไปไหนก็ไม่รู้
เออทำไมผมไม่ร้อนนะ เขาบอกกินน้ำกระท่อมแล้วไม่เหรอเออไม่ หรือว่าสงสัยอาจจะเป็น
ตอนนี้เหรอ
ฮะ
สองรอบแล้วนะมาเรียกสองรอบแล้วนะเนี่ยไม่ยอมกลับอ่ะไม่ยอมไปไหนเลย
อืม นั่งตากแดด นั่งตากแดดเย็นเฉย เออจริงๆเออลองกินอยู่
เออมันต้องซื้อพกพาให้ลุงเด่นซะแล้วที่จริงนี่เขาจะหนีไปเปิดตาแอร์
อืม นี่นะนะ
อืมเขาท่านะน้ำท่อมเนี่ย
อื ม ขนาดกินนิดเดียวมันกล้ากินเยอะ
อ่า ถ้าสภาพนี้เขาไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ย
อืมพี่น้องเลย อันนี้ยังกินเนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ย
อ่าอันนี้อร่อย มันหนุบหนุบดีลุงเด่นนี่
ดึงมากินหมดเลยเนี่ย
เนี่ยฮะ คือกินเร็วแท้ ยุบยับยุบยับอยู่เว้ย
แซ่บเกิน
เอาละเอาละเอาละ
สุดยอด แซ่บเวอร์แซ่บวังอาลากังตุงเช ว้า
<laughs> หรือว่าเธอได้เพลงข้างๆด้วย
มันไวพจน์ก็เก่าเกิน
เออ
พอไปเปิดนานได้ติดลิขสิทธิ์ไวพจน์ดู
โอเคนะคะจ้ะ
โอ้กินคนเดียว กินคนเดียวขนาดนี้นะครับพี่น้องกินข้าวอิ่มก็จะ เดินทางกันต่อวันนี้เป็นวันที่ผมกินอาหารทะเลอร่อยที่สุดในรอบที่จำความได้วันนี้วันนี้ซื้อแซ่บจริง
ค่ะ
แถมไม่พอผมกินข้าวผมกิน กินอาหารตากแดดใส่เสื้อแจ็คเก็ต ใส่หมวก ผมไม่มีเหงื่อเลย
มีเหงื่อแต่เธอไม่ร้อนเหงื่อเธอออก
ไม่ร้อนเลย ขอบคุณน้ำท่อม
แต่ตอนนี้น้องควายอยู่ไม่ได้แล้วน้องควายร้อนมาก
ไม่แล้วแต่ผมปิดแอร์ยังไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่เอา
หนาวอ่ะ
ตอน
หนาวอ่ะ
ยังคุยกับลุงเดชนะขอถอดเสื้อ
อ่าเราจะมุ่งหน้ากันสู่ เอ่อสุราษฎร์นี่แหละครับแต่ว่าเราจะไปไปดูตรงท่าเรือนะว่ามันจะมีรถวิ่งออกกี่โมง
ค่ะ
เออมีเรือวิ่งออกจากเกาะ กี่โมงไปถึงไปถึงเกาะสมุยอ่ะแล้วรถตู้ค่าใช้จ่ายจะแพงไหมถ้าไม่แพงถ้าแพงมากเกิน ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งที่ทั้งคนทั้งค่ารถโอ้นี่ไงมีน้ำ เราจะเอากล่องน้ำไปใช้
อ่าเอาเอาค่ะเอาเพราะว่าเดี๋ยวเอา
ศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยว
เอาไปล้างถ้วยล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเดี๋ยวขอน้ำพอดีพี่ก็จะกรอกถังน้ำล้างมือด้วย
ได้โอเคค่ะ
โอเค
ก็ ก่อนจะปิดคลิปก็เป็นภารกิจของเราเนาะ
อันนี้น้ำ
ใช้น้ำ
น้ำล้างหน้าล้างแปรงฟันที่อยู่ในรถหมดพอดีกำลังหาที่เติมหลายที่แล้วไม่มีก็เลยไม่ได้ที่นี่ครับเดี๋ยวกรอกให้เสร็จก็จะเดินทางกันเลย
ค่ะ
นี่กรอกให้เต็ม
ค่ะ อันนี้ขยับขยับซิงค์ออกนิดนึงก็ได้แล้วลุงเด่น
น้ำนี่ไม่มีหรอมันรู้มันหมดแล้วเหรอ
อ๋อหมด
อ๋อมันไม่หมดมัน
ไม่ไม่มันแยกท่อ
มันดูดมันดูดกันไปมันดูดทางนี้ นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเลยครับได้น้ำ หรือก็ไปใส่ในรถในรถผมมันก็จะมีถังในสองถังถังหนึ่งคือนี่น้ำดี อีกถังคือ
ค่ะ เป็นน้ำน้ำเสีย
น้ำเสีย นะเวลาล้างมือเวลาล้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ ใช้อันนี้น้ำน้ำล้างหน้าแปรงฟันได้
ค่ะ
ดูแล้วสะอาดก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับพี่น้องใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมว่าคลิปนี้โรงเรียนอิ่มกว่าเพื่อน แล้วมีความสุขแล้วก็ happy มาก เหมาะมาก
ค่ะ
น่าดีใจมากเลยอร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะไปกิน เราจะไปเที่ยว เราจะเดินทางไปไหน รอติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ เอฟซีทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ รักษาสุขภาพกันนะครับ
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ลมเย็นเราก็มาลงครัว
คลิปนี้น้องฝ้ายกับลุงเด่นขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ
ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว นาเลเทดีวัวลุงเด่นปาเคนเหลือบมาเห็นเป็นตาแซบตานัว ยายทันรอเติมพริกข้าวคั่วสาว